สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานระดับร้อย V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต 2024 นะ อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 422 นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวของคุณท๊อปนะ คุณท๊อปก็คุณท๊อป จิรายุสนะ ก็ผู้ก่อตั้ง Bitkub Chain เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของเมืองไทยนั่นเองนะก็ไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีช่อง YouTube นะลองลงทุนนะก็ช่องนี้ก็ค่อนข้างโด่งดังเป็นช่องเกี่ยวกับลงทุนอ่ะแล้วก็ได้เชิญคุณท๊อปเนี่ยผู้ก่อตั้งนะ Bitkub Chain นะ Exchange นะมาพูดคุยนะมุมมองของ ตลาดคริปโตนะครึ่งหลังของปีนะว่าจะเป็นมุมมองยังไงนะอ่ะมาลองฟังดูกันละกันคุณท๊อปก็พูดถึงสถานการณ์คริปโตนะหรือราคาบิตคอยน์ในราคาปัจจุบันนะก็ยังคงอยู่ปรับฐานลงค่อนข้างมากแต่ ยังสามารถรักษาฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะก็ ยังยืนเหนือ ยอดของวัฏจักรได้นะในปีที่ผ่านมาตลาดคริปโตก็ผิดปกติบ้างนะ <laughs> พูดถึงนะโดยสามารถทำราคาสูงสุด high คือทะลุ high เดิมที่ 69,000 ของ 2021 ไปแตะ 73,600 ได้นะแล้วก็ค่อยๆร่วงลงมานะ มากไปกว่านั้นคุณท๊อปก็ยังชี้ถึงการเลือกตั้งสหรัฐก็มีเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีมาเกี่ยวข้องเพราะว่าอย่าง Donald Trump นะก็คือว่าชูนโยบายเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะ แล้วตอนนี้ ประธานาธิบดี ปัจจุบันก็จะมีเกี่ยวกับการผ่านร่างกฎหมายคริปโต เกี่ยวกับ บางอันด้วยนะก็คือพูดง่ายๆคริปโตทุกวันนี้ก็มีส่วนผลกระทบหลายๆอย่างนะแล้วก็ได้เห็นความเพิ่มของ Donald Trump นะ การเลือกตั้งนะเดือนพฤศจิกานะจับตามองนะแล้วก็ท๊อปได้กล่าวถึงการคาดเดาของราคานะ ที่จะเป็นไปได้นะ นอกจากนี้คุณท๊อปก็ยังพูดจับตาครึ่งหลังว่าตลาดคริปโตก็ยังคงมี ดำเนินรอยสถิติเก่าแบบแพลตฟอร์มเก่านะก็คือ อันที่สองก็คือฐานสหรัฐก็ต้องมองมุมมองสหรัฐ เหมือนปีที่แล้วเนี่ยก็พูดถึงเรื่องนะ กลต.สหรัฐมีความกดดันต่อตลาดคริปโตกับ Binance นะจนทำให้จางเหิงเจ้าอดีต CEO Binance ต้องลาออกนะค่อนข้างแล้วก็มีการฟ้องร้องแล้วก็ปิด Binance US นะอีกต่างหากนะก็เป็นความกดดันนะ อีกประการหนึ่งก็จะคุณท๊อปก็จะพูดถึงเรื่อง การพิมพ์ดอลลาร์ของสหรัฐมันมีหลายประเทศที่ตอนนี้ก็เขาเรียกว่า พยายามคว่ำบาตรเงินดอลลาร์พวกจีนรัสเซียอะไรเงี้ยนะก็จะไม่ใช้ดอลลาร์นะเพราะว่าดอลลาร์ก็จะใช้ในการจับจ่ายก็คือมูลค่าของมันก็คือถ้ามีการจับจ่ายใช้ของซื้อของมูลค่ามันก็ยังมีอยู่แต่ถ้าตราบใดถ้า ก็ตามถ้ามูลค่าการจับจ่ายซื้อของน้อยลงเนี่ยมูลค่ามันก็จะลดลงนะ หลายๆ หลายๆนักการเงินก็พูดถึงเรื่องการพิมพ์ดอลลาร์ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆของสหรัฐนะนี่ก็ต้องรอจับตาดูนะขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะใต้คลิปวิดีโอก็จะมีลิงก์นะ เหมืองขุดคริปโตลงทะเบียนวันนี้รับ10 US Pro นี้ก็ไม่รู้ถึงเมื่อไหร่ก็ใครสนใจสมัครได้ไปซื้อกำลังขุดต่อได้ดิจิ คลาวไมนิ่งนะฮะไปเทรดคริปโตอันดับ1ไปเทรดคริปโตอันดับ2ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนเรื่องการลงทุนใดๆการลงทุนมีความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่EPหน้านะครับบ๊ายบาย